เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที วันเสาร์ที่สามสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้ายมาเป็นเสียงจากคาเฟ่อเมซอน ปตท.บ้านนา สูงเนิน ใกล้ ภูมิสถาน บ้านเกิดของนายตะวัน ใกล้ ที่ตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน บ้านเลขที่หนึ่งหมู่สาม ตำบลโคกกรวด อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา บ้าน ชาย นาของลุงบุญนาค ประธานอุปถัมภ์มูลนิธิสื่อตะวัน พี่ชายคนโตของ หลวงแอแล หรือนายตะวันนั่นเอง เมื่อคืน ยอมดึกอีกคืนหนึ่ง ตื่นมาก็ เลยง่วง มาหากาแฟ ดื่ม แต่เดิมมา นายตะวัน เป็นคน รังเกียจกาแฟ และ เป็นบ้า ไปเที่ยว ตำหนิคนกินกาแฟในใจว่า ไม่รู้จัก หักห้ามใจ ไปติดได้ แม้แต่แค่คาเฟอีน นี่เคยไปว่าคนอื่นเขาในใจ แต่ภายหลังมา ตั้งแต่ เดินทาง แรมรอน ทั่วแผ่นดินไทย จำเป็นจะต้องอาศัย เขาช่วยแก้ง่วง เมื่อวันไหนตอนกลางคืน อาจจะต้องปั่นงานทั้งคืน แต่กลางวันก็ ยังอดไม่ได้ที่จะแรมรอนต่อ ก็ เริ่ม หันมาดื่มกาแฟด้วยตัวเอง โดยเอาเหตุผล พระพุทธเจ้าซะด้วยซ้ำไปมาอ้าง คือวิธีปฏิบัติต่อความสุขความทุกข์ที่ทรงตรัสไว้ หนึ่ง อย่าเอาความทุกข์มาทับถมชีวิต ที่ไม่มีทุกข์ สอง อย่าละทิ้งสุขโดยชอบธรรม นี่แหละข้อนี้เป็นข้ออ้าง สาม แม้สุขที่ชอบธรรมนั้นก็อย่า ลุ่มหลงมัวเมา และสี่ พัฒนาความสุขให้ มันลึกซึ้ง หรือละเอียด ขึ้นไป จนในที่สุดก็ ข้ามพ้นหรือปล่อยวาง แม้ความสุขนั้นได้ เข้าใกล้ นิพพานยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่พระพุทธเจ้าทรง แนะนำ วิธีปฏิบัติ ต่อความทุกข์ความสุข สำหรับ ชาวพุทธเอาไว้อย่างนี้ ตอนนายตะวันจะหาข้ออ้าง สำหรับ จะดื่มกาแฟเหมือนคนอื่นเขา ที่ตัวเองเคยเป็นบ้า ไปหลงตำหนิเขาในใจ ก็ ใช้คำสอนของพระพุทธเจ้านี้ มาอ้างว่าเออจริง อย่าละทิ้งความสุข อันชอบธรรม ดังนั้นเมื่อดื่มกาแฟแล้วมันมีความสุข ก็ดื่มไป ไม่ต้องไปมีอคติอะไร ก็เลยเอา มาใช้เป็นเหตุผลสำหรับ ที่จะตามใจตัวเองบ้าง มนุษย์เราก็เท่านี้แหละ มักจะมีเหตุผลสำหรับตนเองเสมอไปครับ